สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราพบกันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบตำบลวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ วันนี้เป็นวันที่วัวออกครับผม วัวที่ซื้อขายกันเมื่อวานก็ออกกันวันนี้นะครับ ที่เอามาขายวันนี้ออกวันนี้ก็มีอีกนะครับผมนี่เดี๋ยวจะพาไปดูราคากันนะครับทั้งวัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ มาเปิดราคากันแล้วก็ รายงานวัวที่ราคาวัวที่ขายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปสำรวจกันนะครับ มาคอกแรกเลยคอกของ พี่สาวนะครับ พี่เกดและพี่สาวครับผม เมื่อวานชนวัวทีมงานเขาชนะนะครับทีมงานพี่แจ้ว ชนะคู่เอก ไม่ห่วงขายวัวเลย ขายออนไลน์โทรศัพท์อย่างเดียว
ขายขายขายวันนี้มาขายแล้วครับ
วันนี้มาแล้ว
พร้อมรอรับลูกค้า
เปิด <coughs> อ่ะพี่ ติดไมโครโฟนก่อนครับ นี่นะครับเบอร์หูยังไม่ได้ตัดเลยนะครับมาจากอีสานเนาะหัวอีสานนะพี่นะ
อีสาน
แบบนี้เท่าไรพี่พ้นสีแล้วเนี่ย
อันนี้สองหมื่นแปด
กี่ตัวครับ
อ่าขายแล้วชุดเนี้ย
เออกี่ตัว
แปดตัว
แปดตัวนะครับพ่นสีไปแล้วนะครับ
ไม้ไม้
สองหมื่นแปดพัน นี่
สองหมื่นแปดพันแปดตัว
ครับผม ไปครับไปครับไปต่อครับ ชุดนี้แล้วครับมีเล่ด้วยเนี่ย
อันนี้เล่นี่สองหมื่นห้าพันห้า
ดูนี่ก่อน ชาโลเล่อะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคู่นี้ห้าหมื่นพันพร้อมเป็นราคาขาย
มี
ท่านใดสนใจขายเลยราคานี้เราไม่ร้อง
ขายเลยนะ ขายเลยนะโอ้โหนี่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 มาซื้อมาซื้อมาซื้อนี่นี่นี่ห้าหมื่นพันครับอนาคต
เราไม่ร้องครับคู่นี้
แข้งขาใหญ่ดีครับ แล้วบาร์มันแล้วครับ
บาร์มันนี่ตัวละ สองหมื่นสามห้าร้อยราคาร้องอยู่
เอ๊ะทำไมมันถูกจังวันนี้
อ่า
ดูนะครับ นี่นะครับสองหมื่นห้าพันห้า
วันนี้ วันนี้คนขายใจดี
ได้วัวมาเยอะครับได้วัวชนมาเยอะนี่
อันนี้
เล่สองหมื่นห้าพันห้า
ราคาขายเลยไม่มีไม่ร้องคู่นี้
บาร์มันแดงนี่ ไม่ ห้ามต่อเลยนะขายเลยนะนี่ห้าหมื่นพัน
อ่า
นี่สองหมื่นสามห้าร้อยต่อได้ไหมครับ
อ่า ได้ได้
ยังต่อได้อีกนะครับ
อันนี้สองหมื่นห้าร้อย
นี่สองหมื่นห้าร้อยไม่ถึง โอ้โหสองหมื่นต้น
อ่าสองหมื่นต้นต้นสองหมื่นห้าร้อย
ถ้า เอาถ้าต่อก็ต้องรอดสองหมื่นนี่
อ่า
รอดไหม ถ้ายกรอดได้ไหมครับ
ไม่น่าไม่น่าไม่น่ารอด
<laughs> ไม่น่ารอด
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 ร้องสองหมื่นห้าร้อยนะครับ
อ่ะร้องใกล้ๆไง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อย่าไปดีใจว่าต่อ
วนหน่อยพี่วนหน่อย
อย่าไปดีใจว่าต่อได้หลาย
เออ
อันนี้ไม่ได้ร้องเผื่อหลาย
หัวโล้นก็มี นี่นะครับสองหมื่นห้าร้อยนะครับมาดูครับมาดูครับ รีบมานะครับวันนี้มาเลยครับซื้อแล้วออกกันได้เลย
ไปรอรอโชว์หน่อยลูก
ครับนี่ ถ้า มาวันนี้ไม่ทันก็โทรมาหาเขาก่อนก็ได้
รอ
วัวพี่เกดกับพี่สาว มีอยู่ในคอกทุกวันนะครับนี่ครับชุดนี้สองหมื่นกับห้าร้อย ฝั่งนู้นแล้วครับ
อันนั้นก็จะเป็นราคาลองขายอยู่ที่ราคาสองหมื่นแปดพันห้าร้อย ตั้งแต่ห้าพันขึ้น
สองหมื่นห้าพันขึ้นไป ถึง
ถึงแปดพันห้า
ถึงแปดพันห้านี่สองหมื่นห้าพันถึงสองหมื่นแปดพันห้าตามขนาดตามไซส์ นะครับ ราคาเล็กก็ว่าตามเล็กโตก็ว่าตามโตกันไปนะครับของพี่เกดกับพี่สาวนะคอกนี้นะ
ขายทุกวันนะ
มีทุกวันนะครับมาแล้วครับมาขายทุกวันครับรอบนี้วัวติดคู่หนึ่งตัวเหมือนกัน ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับไปเป็นกำลังใจให้พี่เกดด้วย
เข้มลุกเร็วลูก
ไปชนทะเลหลวงนะครับวัวของพี่เกดนะครับ นี่โอ้โหโอ้โห
มีครบทุกสี
นี่นะครับโอ้โห แดงๆก็มีโอ้โหนี่สวยตัวนี้สวยครับ มาเลือกกันมาดูกันเลยนะครับนี่ โอ้โห รีบมาครับรีบมาครับของพี่เกดนะครับ คอกลุงทันนะครับมาใหม่อีกแล้วนะครับ
เนี่ยมาไหมเออเนี่ยเนี่ยตัวละ
มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับอุ่นๆนะครับ
เนี่ยอุ่นครับครับ
<laughs> มากี่ตัวครับลุง
ทีนี้มันมาไอ้รถนี่มันมาทุดโตมันทิพหกนี่มาทิพอ่ะมันยี่หกอ่ะ
อ๋อมีสองชุด
สองชุดเนี่ย
สองชุดเอาชุดเล็กนี่ก่อนราคาครับ
ชุดแรกนี่ราคายกก็ตัวละ สองหมื่น สี่พันห้าครับอืมถ้ายกอะราคายกอะ
แบบนี้นะครับสองหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ
แบบนี้สองหมื่นสี่พันห้ามีสิบตัวเออ
มีสิบตัวอายุประมาณเท่าไหร่ครับแบบนี้ลุง
เนี่ย ประมาณหกเดือนใช่ไหมเนี่ยได้มั้งเนี่ยหกเดือนห้าเดือนนี่แหละ
อืมตัวนี้ด้วยนะครับ
นี่ด้วยด้วยใหญ่ๆมันก็ด้วยลมนะเนี่ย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 เออ
นี่นะครับ นี่ด้วยนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับ
ด้วยครับ
ตัวนี้สวยแต่มันเป็น
อืม
เป็นหูดนิดหน่อยแล้วก็ไปถ่ายพยาธิได้
หนุดตรงตาตาถามยาจะหายอย่างนี้เออหายเลยเออ
ฉีดยาถ่ายพยาธิหาย นี่ครับดูตำหนิกันนะครับ
แต่ถ่ายพยาเสร็จ
นี่ไม่เป็นไรนะครับฉีดยาถ่ายพยาธิหายครับ
หายต้องหุดตรงคิ้วๆอะไรนิดๆอ่ะ
นี่นะครับโอ้โหยืนหล่อเลยนี่
ตัวนี้หรอเนี่ยอืม
สิบตัวนะครับชุดนี้
มันทิพตัวสวยมีสี่มุกหมุนๆนี่หน่อยตัวนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับผม
เนี่ย
อือหือสดๆเลยพี่น้อง
สดเนี่ย
นี่ครับ
เออนี่
ใครสนใจไปเลี้ยงก็มาดูนะครับวันนี้นะครับ
หมุนหน่อยมาดูแล้วครับ เนี่ย
แม่ตัวนี้มันเด่นเขาอะ
มันสวย
ตัวนี้มันเด่นเขาเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะเขา
นี่ก็เป็นบรามันนะครับ
หลอหลอ
ครับ
หลอหลอนี่นี่ที่พกตัวเลย
ชุดนี้ครับสิบหกตัวราคาเดียวกันไหมลุง
ราคามันมี สองราคา
ครับ
มีเจ็ดเจ็ดพันกว่ากับหกพันกว่าครับ
สองหมื่นหกพันกว่าถึงสองหมื่นเจ็ดพันกว่า
เออ
นะครับ
ขาขาขา
เล็กก็สองหมื่นหกพันกว่าโตก็สองหมื่นเจ็ดพันกว่ากันไป
สิบสิบตัว เจ็ดพันกว่า ตัวเจ็ดพันสามแต่สิบตัวนะ
ครับ
ถ้าอีอีหกตัวนะก็
หกตัว
เอาหกพันห้าละมันไล่ๆกันหัวไล่ๆกันย่อมๆมากันหน่อยเดียว
ครับผม ครับครับครับให้มาคัดเอาลุงลุงคัดให้ดูได้
คัดดู คัดดูได้เนี่ยอย่างนี้เนี่ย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 งามไม่งามเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ที่ว่าตัว
เป็นชุดได้ แบบนี้เท่าไหร่เนี่ย แบบแบบนี้ชุดอยู่ชุดไหน
เจ็ด ตัวเจ็ดมันขวาแต่มันตัวเล็กหน่อยแต่มันหล่อเนี่ย
อ่า ชุดสองหมื่นเจ็ดพันกว่าแต่เป็นตัวเล็กกว่าเพื่อนตัวรอ
ตัวหล่อ ตัวโตนี่นี่ตัวโตอย่างนี้เออ
นี่ชุดสองหมื่นเจ็ดพันกว่าอยู่นี่
ตัวโตโตเออ
ตัวโต ครับ
ตัวหล่อนู่นโตอยู่ในนู่นนู่นตัวเหลืองใหญ่เนี่ย
ครับแล้วตัวนี้นะครับนี่ แล้วแบบนี้หกพันกว่ามั้ง
นี่หกกันกว่ามั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้มันต้องคัดกันนะถ้าคัดกันจะดูรู้เลยมันมันหลายมันหลายไปหลาย
นี่ ครับผม
มันมายกรถกัน
นี่นะครับดูเป็นตัวอย่างนะครับคร่าวๆแนะนำให้มาดูนะครับให้มาซื้อนะครับมาเลือกของจริงนะครับ
ตัวอย่าง เข้า ให้มาดู อืม นี่ของแท้อืม
เออไม่เน้นให้โทรนะครับ
อืม
โทรมันไม่ได้ไม่ได้งานครับ
โทรมามันไม่ค่อยมันจันมันขึ้นไม่ตกลงมันมันมันเตะกันได้
เออ เออมันไม่เห็น เออ
เออเนี่ยเนี่ยโตนี่โตนี่ที่มีเจ็ดพันกว่าก็มีไอ้หกพันกว่าน่ะตัวนึง
มันไม่เห็นของจริงครับ นี่เรามาดูตำหนิมา มาดูความสวยดูตำหนิครับ
อืม
นี่
มาดูให้เรียบร้อยเลยงั้นจะดี
ครับจะดีครับแบบนั้นจะดีนะครับ เราเอาไปเลี้ยงอยู่กับเรานะครับ
ที่ไปลง
มันมีตำหนิมันก็ไม่ดีมันใจ
ไปลงให้เลยบางทีมาเลือกเขา
ใช่ เอาที่เราชอบครับ
ตัวไหนไม่ชอบก็ไม่เอาไป
ตัวไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องเอานะครับ
ไม่ไม่ต้องการไม่ต้องเอาไปเลย
นี่ เน้นให้มาเลือกที่ตลาดนะครับ
เนี่ยที่ตลาดง่าย ดู รถกันเป็นบริการ
นี่แต่งรอให้เรียบร้อยตัดสายสะพายออกก่อน
เดี๋ยวทำสายสะพายเอาลายออก
ถ้าใครซื้อจะใส่สะพายก็เปลี่ยนให้ใหม่
สายให้ฟรี
เปลี่ยนให้ใหม่สีสดๆถ่ายพยาธิให้ฟรีนะครับ
สายพยาธิให้ฟรีเออเรียบร้อยเออ เออไม่ต้องกลัว
นี่
อืมมี
เมื่อก่อนมี
ชุดนี้มีก็ข่าวสามตัวเนี่ย
อะไร เมื่อก่อนถ่ายพยาธิมีน้ำผสมเดี๋ยวนี้ไม่มีครับน้ำล้วนๆ
ไม่มี เออ
อ้าว
ยาล้วนๆน้ำยา
อ๋อ
มีน้ำ
นี่ เอาดูไปนะครับ เอาของลุงทานมาดูเลยมาใหม่ๆยี่สิบหกตัวครับ
มี มาใหม่จริงๆยี่หกตัว ชุดชุดชุดมาหลวงวันเก่าก็ยังมีนะเนี่ยเนี่ย
นี่ครับ นี่นี่หัวโล้นเอาชุดเก่าก็ยังมีอยู่
อืม ชุดเก่ายังมีนี่
เอา
แปดตัวใช่ไหมเนี่ยนี่แปด
ครับผม
รุ่นห้านะอืม
ครับโอเคครับผม
อืมเก่าก็ไม่ถึงกิเลสนะเก่าก็สวย
ตัวนี้เป็นสายพันธุ์วัวชนมาจากภาคใต้นะครับ ราคา สองหมื่นห้าพัน ค่ารถอีก สองพันสองร้อย เป็น สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ครับ ในฉาบซื้อมาเลี้ยงนะครับนี่ คุณดี <laughs> เขาบอกว่าเป็นลูกกาแฟนี่ มาจากภาคใต้นะครับตัวนี้ ขึ้นรถหกล้อมา ถ้าไม่ใช่กาแฟก็โอเลี้ยงเขาว่าอย่างนั้น คุ้นดีนะครับคุ้นดี คุ้นครับนี่ นี่ เออ ตัวเล็กไปสักหน่อยครับ นี่ครับ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยนะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะครับขายไปหนึ่งตัวแล้วครับตัวนี้เชลเล่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยครับ ตัวนี้ขายแล้วนะครับตัวผู้นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
ต่อเลยไหม
พี่หวาวต่อเอาชุดไหน
ยังไม่ได้ต่อครับยังไม่ได้ถามกันเลยครับ
อ้าว สองตัวนี่ตัวผู้เท่าไหร่ครับ
เขา ตรงนี้เขาฝากมาเขาว่าสีมือหน่อยๆนะ
สี่หมื่นหน่อยๆนี่คู่นี้นะครับ
โทรหาเลยไป หย่อนเท่าไหร่ก็ซื้อ
เออมีคนให้หย่อน
แล้วผมโทรถามฮะ
ขอให้หย่อนนะ
อืม
ฮะ
หย่อนจะซื้อ จะซื้อวัวหย่อนนะ
เดี๋ยวผมโทรหา
บอกโทรเดี๋ยวนี้เลย
ให้โทรเดี๋ยวนี้ไม่โทรเอา
แต่เขาสาขาลุงด้วยอันเขาว่าขายไม่ได้กูก็ให้ลุงแล้ว
เอาแล้ว
เออ
เวรกรรมกูเลยอด
ต้องหวังย้อนนั้น
เออเอาละครับ
เขาก็ลุงยมกัน
สองหมื่น
ขายได้ไม่ได้เขาก็ทิ้งให้ยมมือทิ้งให้ยมมือเงี้ย
สองหมื่นหน่อยๆครับผมมาดูกันสี่หมื่นหน่อยๆ ใช่ไหมเขาให้หย่อนแล้วแต่ยังขายบ่ได้ ไปไหนอะ
ไปอาบน้ำแล้ว
มาครับของพี่ลุงครับเหน็บหน่อย กี่ตัวพี่
แปดตัวครับ
ราคาครับ
ห้าพันห้าครับยกแปดตัวครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยอายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ ประมาณเจ็ดเดือนครับ
อืมนี่นะครับวัวอยู่บนรถนะครับของพี่รุ่งนะครับมาจากกำแพงเพชรนะครับ สวยๆดีหูปล่อยๆ อายุดีครับ
อยู่ดี
อืม มาดูได้เลยนะครับสองหมื่นห้าพันห้าแปดตัว
ครับผมแปดตัวครับ
มากี่ตัวพี่
ยี่ยี่สิบสองตัวครับ
เหลือแปด
ครับผม
เอาละไปเกินครึ่งขายได้เกินครึ่งนะครับ ชุดนี้ของลุงอำนวยนะครับตัวเมียนะครับหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยครับ เจ็ดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าขึ้นไปแล้วนะครับยังเหลืออีกสอง นี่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  หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยนี่ อู้กระเด็นกระดอนนี่ด้วยนะอำนวย โอ้ ยังอีกตัวนึงไง นี่นะครับหมุนให้ดูนะครับหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสวยบ้างขี้เหร่บ้างก็เป็นราคาเดียวกันนะครับ แม่เก่งเหลือเกินนี่เอ้ย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย
อีเหลือง สวยสวย สวย
ขึ้นดิลูก
สวยสวยไหม สวย
โอ้โหไม่มองรถเลย
สวย เดี๋ยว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 ให้มันดูให้มันดู ไปละออไป
<laughs> ชื่ออะไรนะ
ไป ขึ้นรถเร็ว ละออ ขึ้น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  ละออละออ ไปไปเห็นพวกมันละเห็นพวกมันละ ไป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 
เออ ไปเดินทางไปร้านหอยนะครับ สวัสดีครับนี่พี่โจนะครับผมวันนี้มากี่ตัวครับพี่
สวัสดีครับ หกสิบตัวครับ
เหลือ
เหลือสี่สิบตัวครับ
เอา เอาละครับ
<laughs> นัดนี้คนมาซื้อน้อยครับ
ครับผม
ชุดนี้ก็ยังครับ
เอาดู ครับชุดนี้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสามห้าร้อยราคาร้อง
ร้องนะครับร้องนะครับสามหมื่นสามพันห้าร้อย คิดถึงพี่น้องกำแพงเพชรเหลือเกินแบบนี้
เออสเปคดีหูสั้นหน้าแก่
นี่ นี่แบบนี้ครับ นี่ครับกี่ตัวพี่ชุดนี้
ชุดนี้มีสิบเอ็ดตัวครับ
อ๋อ อายุประมาณเท่าไหร่แบบนี้พี่
สองปีกว่าหน่อยๆครับ
อืมครับผมนี่นะครับสำหรับเข้าขุนนะครับ ของพี่โจนะครับชุดนี้สิบเอ็ดตัวสามหมื่นสามพันห้าร้อยราคาร้อง
อืม
มาฝั่งนี้บ้างครับนี่กินฟางอยู่นี่ครับเท่าไหร่ครับ
เออ ชุดนี้ชุดนี้เอ่อตัวละสามสิบหก สามหมื่นหกพันราคาร้อง
ร้องนะครับกี่ตัวพี่
เอ่อทั้งหมดสามสิบสองตัวครับ
ชุดนี้มีสามสิบสองเลยนะครับ
ครับสามสิบสองตัว
สามหมื่นหกพันราคาร้องนะครับของพี่โจนะครับ นี่ ไปครับไปอีกครับ
ชุดนี้ยี่สิบตัวครับ
ครับผม ราคา
ขายไปสามหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
นี่ราคาขายแล้วนะครับสามหมื่นสามพันห้าร้อยคัดแต่แก่ๆไปเลยเขาคัดใช่ไหมพี่
ครับ อ่าครับครับครับ
นี่ดูหน้าเลยครับ
ครับ
สามหมื่นเท่านั้นนะพี่นะ
สามหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
ไปไหนครับ
ไปจังหวัดกาญครับ
โอ้โห นี่
ไปขุน
ไปขุนเองนะ
โหช่วงนี้งัวถูกหน้าพวกคุณหน้าขึ้นมาซื้อครับ
อืม นี่ครับดูหน้าเขาครับ ดูหน้าครับ นี่ครับเป็นวัวคัดมานะครับคัดเอาหน้าแก่เอาอายุดีออกมานะครับนี่ครับ
ชุดนี้สามสิบเจ็ดห้าร้อย
กี่ตัวครับ ห้าตัว
ห้าตัวห้าตัวครับ
นี่สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยมีอยู่ห้าตัวนะครับของพี่โจราคาร้องใช่ไหมพี่
เออนี่ขายไปแล้วครับ
โอ้โหแจ๋วเลย
ราคา
ไปไหนพี่ชุดนี้
ไปจังหวัดสุพรรณครับ
นี่ไปสุพรรณนะครับสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ ของพี่โจยังเหลืออีกประมาณสี่สิบกว่า
อีก อ่าสี่สิบสองสิบสามตัวครับ
นะครับ อย่าลืมมาเลือกกันนะครับวัวสำหรับเข้าขุนนะครับของพี่โจนะครับ
ครับ
แม่ลูกสองคู่นี้นะครับแม่ลูกสองคู่นะครับนี่เมื่อวาน ร้องไว้หนึ่งแสนกับห้าพันวันนี้ขายแล้วนะครับขายเมื่อวานเลยเนาะ
ครับผม
หนึ่งแสนบาทนะครับลดไปห้าพันนะครับ คู่นี้สองคู่นี้ปิดการขายแล้วนะครับหนึ่งแสนบาทตีแม่แม่นี้เท่าไหร่นะองค์
ก็ตีเท่ากันละ ถ้ามันได้เท่ากับสี่สิบห้านี่ก็ขึ้นไปหน่อย
อ๋อตีแม่นี้สี่หมื่นห้า
สี่ห้าสี่มันหกประมาณเลยนะครับมันสวยนะ
ประมาณนี้ไหม ครับ อ่าแม่นี้ก็ประมาณห้าหมื่นกว่า
หน่อยนั่นเอง
ครับผมเพราะมันโตกว่าหน่อยนะครับ นี่นะครับแม่นี้ปิดการขายแล้วหนึ่งแสนบาท สองแม่นะครับสี่ตัวหนึ่งแสน ครับผมไปเลี้ยงต่อครับ
ห้าหมื่นห้าครับ
ออฟน่ารวยครับนี่ส่งพ่อวัวครับ
ครับ ครับ
ราคานะครับเท่าไหร่
ราคาห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่นห้าพันครับ
ราคาร้อง
พร้อมทับเลยครับเนี่ยครับ ไม่มีตำหนิแดง
อืม
ครับ
หัวโล้นนะครับ
ครับ
เขี้ยวอะไรครับ
พันสองครับพันสอง
ฟันแท้สองซี่นะครับสนใจพ่อวัวนะครับแข้งขาใหญ่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
มาติดต่อได้เลยห้าหมื่นห้าพัน
ครับติดต่อได้ที่วังประจบครับ
ต่อได้ไหม
ได้ครับ
อืมอือหือแจ๋วเลยครับ อ่าสนใจมาติดต่อได้เลยนะครับของออฟนารวยครับ
ครับ
มาถึงข้อของรุ่งเพชรนะครับ บามันอายุดีๆครับ สิบเอ็ดตัว คนละฝั่งใช่ไหม
อ่า
คนละฝั่งใช่ไหม ฝั่งนี้
อ่าฝั่งนี้
ราคาครับ
สี่หมื่นสาม
หกตัว
ห้า
ไหนมั่ง
ตัวนู้นตัวนึงตัวนู้น
อ่าถึงตัวนี้
ถึงนี่ เนี่ยนี่นี่สีห้า
อ๋อนี่นะครับนี่นะครับปั๊มตัว เจ นะครับหนึ่ง สอง สามนี่ครับ สี่นะครับ
เราก็นู่น
แล้วก็ตัวนู้น
อ่า
ตัวนี้ไม่ใช่
ไม่
นั่นนะครับ สี่หมื่นสามพัน นะครับ ไปเข้าขุนที่อุบลราชธานีครับ สี่หมื่นสามพัน นะครับ เขี้ยวแล้ว
ประมาณเกี้ยวสองเกี้ยวสีอะไรเนี่ย
ครับผมเอาแล้วแบบนี้นะครับใหญ่ๆแบบนี้
นี่ ตัวละสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพัน ครับ
หนมอูทอง
แบบนี้ไปอู่ทองนะครับสเปคครับ ดูนะครับโอ้โหใหญ่ๆครับพี่นี่ด้วยเนาะ
อ่า
วัวแบบนี้จะมาจากแถวไหน
นครไทย
นครไทยนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ชุดนี้กี่ตัว
ชุดนี้หก
หกตัวนะครับ นี่ครับนี่ด้วยนะ
อ่า
นี่ด้วยเอา สิบเอ็ดตัวมาสิบสองใช่ไหม
มาสิบเอ็ดนี่นะ
มาสิบเอ็ดขายหมดเลย
อ่า
ครับผม ชุดนี้ห้าตัวนะครับ สามหมื่นเก้าพันครับไปสุพรรณบุรีนะครับไปขุนนะครับ ไปลงครับไปลงเข้าขุนเลยนะครับ ตีราคาไปสามหมื่นเก้าพันนะครับ ห้าตัวอายุดีชุดนี้นะครับ นี่กำลังจะจัดเรียงขึ้นรถกันนะครับห้าตัว นี่เป็นราคาที่ขายแล้วนะครับซื้อขายกันแล้วนะครับ อายุดีๆครับ โย่งๆ ชุดนี้เจ็ดตัวนะครับของลุงเบิ้มนะครับ หนึ่งสองสาม
นั่นแหละพวกเจ้าย้ายๆนี่แหละ
แล้วตัวไหนขายไปแล้วอะ ตัวไหนขายไปแล้ว
เออตัวเลียน้องใกล้ตัวนี้
ตัวนี้ขายแล้วนะครับเท่าไหร่ครับ
นี่ขายไปนะ สี่หมื่น
ตัวนี้ขายไปสี่หมื่นนะครับ
ตัวนั้นสามสิบเก้าห้าร้อย
ครับผมไล่มาให้ดูได้ไหม แบบนี้ร้องเท่าไหร่นะเนี่ย แบบนี้ร้องเท่าไหร่ครับ
ชุดเจ็ดตัว
อ่า
ลอง ลองยกตัวแปดพันห้า
เจ็ดตัวร้องยกตัวละสามหมื่นแปดพันห้านะครับตัวมีขุมนี่ขายไปแล้วนะครับ สามหมื่นเก้า ใช่ไหม
สามหมื่นเก้าห้าร้อย
ตัวนี้สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยตัวนี้สี่หมื่นนะครับ
ราคาเดียวกันนะสองตัว
ครับผม เจ็ดตัวอยู่ข้างหลังนู่นนะครับราคาร้อง ร้องเท่าไหร่นะสามหมื่น
สามแปดห้าร้อย
สามหมื่นแปดพันห้าร้อยครับยังมีอยู่เจ็ดตัวนะครับ
คุยกันได้บ้าง
ลดได้ลดได้
ยังก็ตัวไหน
ครับผมข้อของพี่แลนะครับวัวชุดนี้สายเหนือนะครับ ไล่กันมานี่ ราคาร้องยกนะครับกี่ตัวพี่แล สิบตัวสองหมื่นหกพันแปดร้อย นี่ด้วย
นั่นด้วย มาจนถึงหัวมุมนี่
นี่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ตัวไหน หกเจ็ดแปดเก้า ตัวนี้ด้วยนี่ ชาโรเล่หนึ่งตัวนะครับบามันเก้าชาโรเล่หนึ่งสองหมื่นหกพันแปดร้อยนะครับของพี่แลยังไม่ได้ขายนะครับ ร้องยกนะครับมาดูได้เลยนะครับ นี่หรือจะแยกก็ได้หรือจะจัดเป็นคู่ก็ได้ พี่แลจะร้องไห้แล้วครับ มาทีไรหมดมาวันนี้ยังไม่หมดนะครับ
มันไม่มีคู่ชก
<laughs> วันนี้พี่แลไม่มีคู่ชกนะครับ <laughs> เอามาเลือกกันดูนะครับ คู่เล็กคู่โตแล้วก็ว่ากันไปครับสองตัวก็ขายตัวเดียวก็ขายนะครับของพี่แลนะครับ แบบนี้สายเหนือครับอายุดีแน่นอนนี่